เอาหอยมาลวกก่อนครับอันดับแรก ลวกน้ำร้อนก่อน แล้วก็กรองน้ำให้มันแห้งครับ น้ำแห้งแล้วเทใส่หม้อครับ พร้อมเอาไปลาบครับ นี่เลยครับ อันนี้คือส่วนผสมของก้อยบักหอยและลาบเห็ดครับ มีแจ่วคั่ว มีข้าวคั่ว มีผักหอมเปรย์ มีผักอันอิหยังเกาะนี่ใบมะกรูด แล้วก็มีต้นหอม ผักชี ผงชูรสครับ น้ำปลาปลาร้าครับ เห็ดเฟือง เห็ดฟวนเฟืองที่ร่นแล้วครับ ร่นไฟแล้ว เอาไปปิ้งไฟนะครับ แล้วก็บักหอย บักหอยที่ผ่านการลวกน้ำร้อนแล้วครับ แล้วก็มีผักครับ ส่วนผสมก็มีเท่านี้แหละครับ ส่วนผสม สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับอันบ่าวผู้ไทยอีกแล้วครับ คือเก่าครับมื้อนี้มีเมนู อันก้อยบักหอย ก้อยบักหอยหอยกับอันลาบเห็ดเฟืองครับ นี่ครับ อันนี้บักหอยครับ อันดับแรกที่ก้อยบักหอยก่อนครับ ก่อนสิก้อยเอาบักหอยไปลวกน้ำร้อนก่อนครับ แล้วก็เอาสะบัดน้ำให้แห้ง กรองน้ำให้แห้ง แล้วก็ค่อยเอามาก้อยครับ ขั้นตอนการก้อยครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับ ใส่พริกป่นครับ ใส่พริกป่นครับ สองช้อนครึ่งพอครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ใส่ข้าวคั่วจักช้อนสองช้อนครับ สองช้อน ใส่น้ำปลาครับ ใส่ผงชูรสครับ
โอ้ยนี่มันหอมคักหอมแน่
ใส่มะนาวครับ มะนาวครับ ใส่มะนาวครับ ใส่มะนาวครับ คนครับ อืมคนครับ ซิมครับ ขาดปลาร้าหน่อยนึงครับ ใส่ปลาร้าครับ อืม คนครับ ชิมครับ อืมแซ่บแซ่บแซ่บครับ ใส่ลงไปแล้วครับ พริกดิบซอยครับ ต้นหอมผักชีครับ ต้นหอมผักชีใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยครับ ต้นหอมครับ ต้นหอมผักชีครับใส่ลงไปเลยครับ คนครับ อืมแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีครับ เมนูก้อยหอยครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเมนูลาบเห็ดฟางครับ ใส่เลยครับ พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับบ่ต้องใส่หลายครับ มันสิแหยครับ น้ำปลาครับ ปลาร้าครับ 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 ผงชูรสครับ คนครับ อืม แซ่บแซ่บครับ ใช้ต้นหอมครับ คนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลาบเห็ดเฟืองครับ พร้อมกินครับ สวัสดีครับ วันนี้ บ่าวผู้ไทยก็มีเมนูนี่นำเสนอครับ ก้อยบักหอยครับ จังซี่เลยครับ แซ่บครับ อันนี้ครับ ลาบเห็ดเฟืองครับ อันนี้ก็แซ่บบ่แพ้กันครับ ส่วนผักกับก็มี มะกอกครับ มะกอกต้นครับ มีผักครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับ มียอด ยอดผักติ้วความครับ ครับ ครับ กาดหินครับ นี่ครับ มาครับ กินนำกันครับพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่อันปี๊บครับ ใส่ถุงครับ ข้าวเหนียวครับ กินครับ อ่ะ น้ำมะก้อยบักหอยก่อนเลยครับ อืม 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 ของจริงเลยครับ อืม ผักติ้วครับ ผักทำไมครับ อืม หอม อืม อืมครับ อืม อืม ครับ